สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง อ่า มาให้ความรู้เรื่องการลอกวอลเปเปอร์เก่านะคะ การลอกวอลเปเปอร์เก่าก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะคะ อันดับแรกอ่ะวอลเปเปอร์ที่เราใช้งานมานานเป็นสิบปีเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ คราวนี้การลอกวอลเปเปอร์เก่าก็คือการเตรียมงานแบบนี้ก็คือจะต้องพรมด้วยน้ำนะคะ อ่า ใส่น้ำเข้าไปในวอลเปเปอร์เก่าที่เราจะลอกนะคะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งสองนาทีสามนาทีมันจะเริ่มจะนุ่มๆเหมือนนะคะ เราก็จะใช้ตัวแซะนะคะ แบบตามภาพเลยนะคะ แซะให้ลอกล่อนตามภาพเลยนะคะ ให้ออกมาแบบนั้นเลย นะคะ คือเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าลอกน้ำลอกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลอกแบบนี้การติดวอลเข้าไปใหม่ มันจะช่วยให้ งานออกมาการติดวอลครั้งใหม่ มันจะทำให้เราสวยให้ดูสวยนะคะ คือ มีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากกว่าการลอกวอลหน้าเดียวทิ้งแล้วก็แปะวอลเข้าไปมันอันนั้นจะจะสวยเหมือนกันแต่มันมันจะไม่ค่อยทนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลอกวอลแบบด้วยวิธีนี้จะดีกว่านะคะ ในการที่จะลอกวอลเก่าแล้วก็ติดเข้าไปใหม่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณลูกค้านะคะ ที่พฤกษ์ภิรมย์ รีเจนต์นะคะ ค่ะ วันนี้นำความรู้คลิปสั้นๆมาฝากตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ